เขียนคำแม่สอนเป็นกลอนติดไว้ข้างฝา เลิกงานกลับมาอ่านทวนให้จำคำวอน เรียนรู้สู้งานอย่าลืมบ้านเกิดเมืองนอนครอบครัวเรายังเดือดร้อนแม่พร่ำสอนก่อนไกลบ้านมา สายตาแม่เหงา เป็นเงาติดใจไม่หาย ลูกมาอยู่ไกล ห่วงใยแม่ทุกเวลา สู้งานเหนื่อยกายอ่อนใจเมื่อเจอปัญหา หลายคราวอยากถอดใจลาแต่แววตาแม่คอยเตือนใจ แพ้บ่ได้ บอกใจอย่าให้อ่อนแอ ทุกใดรังแก กี่แผลก็แพ้บ่ได้ คนรักจากลา น้ำตาก็รินท่วมใจ ตกงานกี่ครั้ง ผิดหวังกี่คราวร้องไห้ หากแม่ยังมีทุกข์ใจ เจ็บแค่ไหนบอกใจห้ามถอย เขียนคำแม่สอนเป็นกลอนติดไว้ข้างฝา ย้ำเตือนผ่านตาให้จำแม่ยังรอคอย อดทนสู้งานเจ็บกำเพิ่มสิบเป็นร้อยเมื่อถึงวันที่รอคอยจะนำรอยยิ้มไป กราบแม่ ขอบคุณค่ะ
tvk 5นะครับน้องน้ำฝนนะครับ ฟังแล้วซาบซึ้งทีเดียวนะครับคิดถึงแม่เลยนะครับ เป็นไงครับโค้ชซานีครับ
<laughs> เมื่อกี้ทีมงานบอกว่าเอาทิชชู่เลยไหมนะคะ คืออย่างแรกเราต้องบอกว่าวันนี้ฝนเป็นกำลังใจให้กับหลาย ๆ คนนะคะ ที่เขาสู้ชีวิตเหมือนกันกับฝนนะคะ มีคนอีกหลายคนบนโลกใบนี้ในกรุงเทพนะคะ ที่ลำบากลำบนเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็สู้ชีวิต พี่ว่าวันนี้ฝนทำเต็มที่แล้ว แล้วก็พี่เชื่อว่าสิ่งที่ฝนได้บอกเล่าออกมา คนที่เขาฟังอยู่เขารับรู้ แล้วก็เข้าใจแล้วแหละว่าเรื่องราวเป็นยังไง วันนี้ฝนทำผ่านทุกอย่างอะค่ะ perfect ค่ะ
ขอบคุณครับโค้ชซานีนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ tvk 5 นะครับ น้องน้ำฝนครับ